สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับwarlllobserve โดยท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินนะครับ จะมาสรุปสถานการณ์ วิเคราะห์และชี้ให้เห็นถึง สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าใกล้ๆทุกสัปดาห์ ว่าโลกนี้ สงครามมันใกล้ที่จะระเบิดเข้ามาทุกขณะแล้ว คำว่าใกล้ระเบิดเนี่ยก็คือจะระเบิดเป็นสงครามใหญ่ จะเต็มรูปนะเป็นสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่ เรานำเสนอติดต่อกันมาโดยตลอดนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับทั้งสมรภูมิ ที่ตะวันออกกลางและที่รัสเซียยูเครนโอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านการขยับตัวของมหาอำนาจ นะครับขนาดใหญ่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ที่อิสราเอลนะครับ สถานการณ์วันนี้เนี่ยถูกโจมตีนะครับจากนักรบฮิซบอลเลาะห์เนี่ยนะฮะ มุ่งเป้าไปที่สังหารเนทันยาฮูเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับปัญหาภายใน นะครับของอิสราเอลที่มีข่าวว่าจะรัฐประหารมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ข่าวล่าสุดออกมาเนี่ยนะครับ เห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่เนี่ยเรียกว่าขวาสุดขวาตกขอบนะครับ จะนำพาสถานการณ์สงครามเนี่ยให้หนักหน่วงยิ่งขึ้น นั่นปัญหาของอิสราเอล ส่วนอิหร่านก็รอดูว่า เอ๊ะจะโจมตีกลับหรือโดยข้อเท็จจริง อิสราเอลจะโจมตีระลอกสอง จาก สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับ อีลอน มัสก์ ท่านผู้ชมรู้จักดีมหาเศรษฐีที่เชียร์ทรัมป์สุดๆได้รับมอบหมายจากทรัมป์ให้ไปคุยกับทูตของอิหร่านต้องการ เบาบางสถานการณ์ลงเอ๊ะมันจะได้ จริงหรือไม่อย่างไร ที่ยูเครน ก็ไม่ธรรมดาครับ มีข่าว ว่ายูเครนซึ่งเคยเป็นเจ้าแห่งมหาอำนาจนิวเคลียร์ ผลิตนิวเคลียร์เองแล้วพร้อมที่จะ ปะทะกับรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบจะจริงหรือไม่จริง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเดี๋ยวสักครู่นะครับที่ผมเกริ่นไปทั้งหมดเนี่ย ท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินมีคำตอบให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนตอนนี้นะครับอย่าลืม อาราบิก้าเบต้าบีครับ กาแฟรสกลมกล่อมนะครับแต่ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สุขภาพสำหรับผู้สูงวัย อร่อย ชิมดูเลยครับจะติดใจ และก็ เซรั่มบำรุงผมซีโออี หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายผมก็ต้อง โฆษณาพูดกับท่านผู้ชมต่อไปเรื่อยๆแหละครับช่วยกันซื้อเนี่ยครับสินค้า2อย่างนะครับ ทำให้มีรายได้มาหล่อเลี้ยงสถาบันทิศทางไทยในทางหนึ่ง อาจจะยังไม่ทั้งหมดนะครับเราก็ต้องขายอาหารอะไรก็ว่ากันไปและสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สั่งซื้อสินค้าผ่านแอป Shopee อยู่แล้วนะครับนี่ครับลิงก์นี้ สั่งซื้อได้เลยครับจะสะดวกมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมจำได้นะครับในยุคสมัยก่อนผมเนี่ยตัดผมสั้นสองข้างนี่เถิกก็ไปหมดตรงกลางก็เป็นไข่ดาววันนี้นะครับผมอ่อนๆขึ้นเต็มหัวดกดำกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งหนึ่งครับช่วยกันสนับสนุนรายได้ทั้งสิ้นไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพื่อสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยให้มีกำลังที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปกลับเข้าสู่รายการครับ ไม่ให้เสียเวลาผมเกริ่นภาพรวมไปแล้วนะครับ พบกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินได้เลยสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านสนธิญาครับ
โอ้โห เป็นไงครับ เอาเรื่องร้อนเลย
ครับ
เรื่องที่ว่า ยูเครน ผลิตนิวเคลียร์ได้เองแล้วนะจากเป็นมหาอำนาจคนมันมีคำถามว่าจะได้จริงหรือเปล่าเร่งเต็มที่แล้ว ข้อเท็จจริงที่ท่านติดตามมาเป็นยังไงครับ
ครับสำหรับเรื่องนี้ก็ผมว่าถ้า คือผมอยากจะให้ทุกท่านที่ติดตามสถานการณ์โลกในขณะนี้นะครับมองข้ามเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ที่มองข้ามเรื่องนี้ไม่ได้เพราะอะไรต้องมาลืมก่อนนะครับว่า ยูเครนนี่เป็นชาติที่เป็นมหาอำนาจทางนิวเคลียร์นะครับประเทศหนึ่งของโลกเลยนะครับอยู่ในระดับต้นๆนะครับแต่ว่าซึ่งผมก็ได้เคยนำเรียนมาแล้วนะครับว่าถูกทางสหรัฐถูกอังกฤษรัสเซียนี่หลอกให้เซ็นสัญญาเรียกว่า รับประกันความปลอดภัยแล้วก็ทำลายอาวุธนิวเคลียร์นะครับเมื่อประมาณสัก
ครับผม
20-30 ปีก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับผมก็เคยนำเรียนไปครั้งนะครับว่า เซเลนสกี้บอกเองนะครับว่า อาจจะมีการฟื้นฟูการพัฒนาระบบระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับ ซึ่งพูดมาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวไปทั่วโลก ทีนี้ล่าสุดนะครับหลังจากเว้นมาสักระยะสักประมาณสักเดือนหนึ่งล่าสุดนะครับมีข่าวทั้งฝั่งตะวันตกและก็ทั้งฝั่งรัสเซียเหมือนกันนะครับว่า ยูเครนนี่นะครับ มีความพร้อมที่จะผลิตนิวเคลียร์โดยขั้นต้นนะฮะเป็นนิวเคลียร์เขาเรียกว่าใช้สารพลูโตเนียมนะครับให้มีการแตกตัวแล้วก็ให้ระเบิดคล้ายๆกับระเบิดปรมาณูที่สหรัฐทิ้งที่ญี่ปุ่น
เหรอครับ
แล้วก็รายงานข่าวกล่าวว่าสามารถที่จะผลิตได้เนี่ย นับจากวันนี้ไปเนี่ยอีกไม่เกิน6 เดือนทำได้เลย
ไอ้นิวเคลียร์แบบนี้มันแตกต่างกับนิวเคลียร์ใหม่ที่รัสเซียหรือสหรัฐทำยังไงไอ้มินินิวเคลียร์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ยมันความแตกต่าง
อ๋อ คือถ้าหมายความว่า ระบบครั้งแรกก็ว่าใช้เขาเรียกว่าใช้
สารพลูโตเนียม
เขาเรียก สารพลูโตเนียมเนี่ยคือว่าเร่งความร้อนต่างๆนะฮะเร่งการหมุนเวียนให้มากขึ้นแล้วก็ ใช้ก็ไปกระตุ้นให้อานุภาพ การหมุนเวียนของพวกโมเลกุลต่างๆนะ
ครับ
ทำลายขึ้นอุณหภูมิมากขึ้น แต่ว่าอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการคิดขั้นแรกนะครับเพื่อตามพัฒนาการของสูตรของท่านไอน์สไตน์
ครับ
แต่พอตอนนี้มาถึงก็ล้ำหน้าไปแล้วใช้สารยูเรเนียมอะไรต่างๆมากมายขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าการผลิตนิวเคลียร์ที่ว่านี้นะครับหรือว่าระบบปรมาณูที่ว่านี้เนี่ย เป็นขั้นต้นแต่ว่าทำง่ายไม่ต้องลงทุนมากไม่มีวิทยาการซับซ้อนอะไรมากมาย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือเหมือนเป็นนิวเคลียร์ยุคแรก
ยุคแรกครับ
แต่ว่าใช้แล้วก็หนักหน่วงแบบที่ฮิโรชิมากับนาซากิโดน
โอ้ ญี่ปุ่นก็เสียชีวิตกันเป็นหลายแสน
ครับ
ถามว่ายูเครนทำได้ไหมทำได้สบายมากเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ายูเครนมีนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์นี่มากมายนะครับ มากมายแล้วก็เคยผลิตนิวเคลียร์ให้กับป้อนสหภาพโซเวียตต่างๆซึ่งผมก็ได้นำเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่าถ้าโดยในทางผมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก และเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ยูเครนก็ต้องยอมรับแล้วว่า คือ
กำลังถอยร่นน่ะ
เพลี่ยงพล้ำอย่างทุกแนวรบ
ครับ
นะครับแล้วยิ่งมาเจอทรัมป์จะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็นั่นแหละก็ต้องดิ้นรนสู้เต็มที่
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับส่วนใครจะบอกว่าเป็นกระแสข่าวนั่น เราต้องดูเขาเรียกพัฒนาการของข่าวก่อนนะครับบอกว่าจะพัฒนา เงียบไปถึงเวลาบอกว่าจะทำแล้วใช้สารพูตรงนี้ โดยเร่งอย่างไวเพราะนั้นเนี่ยความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมีความเป็นไปได้เกิน 50% นะครับก็ขอ
ถ้า6 เดือนข้างหน้ายูเครนมีนิวเคลียร์ สถานการณ์สงครามก็อาจจะแตกต่างกว่าปัจจุบันขึ้น
ก็แตกต่างแน่นอนนะครับเพราะว่ายูเครนเขาตอนนี้ก็พึ่งตัวเองในการผลิตโดรนเองบ้างอะไรบ้างรัสเซียก็โจมตีแหล่งผลิตอาวุธแหล่งผลิตโดรนอะไรต่างๆก็โจมตีกันทุกวันนะครับก็หนักนะครับ แต่ว่ารัสเซียก็ได้เปรียบเพราะตอนนี้อเมริกาก็เริ่มชะลอบ้างนาโต้ก็ยัง มีการสับสนอะไรก็บ้างนะแต่ว่าสงครามที่ยูเครนถือว่าช่วงนี้รัสเซียเป็นฝ่ายรุกมากกว่า นะครับ
นาโต้สหรัฐเนี่ยตอนนี้ถือว่ายอมรับอย่างเป็นทางการไหมว่า สงครามในยูเครนเนี่ย เป็นฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเป็นฝ่ายแพ้เอาพูดภาษาง่าย
ก็คือยอมรับแต่ว่า ก็จะพยายาม ยอมรับแต่ว่าไม่ยอมแพ้นะครับไม่ยอมแพ้
ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
อาจจะเป็นเพราะว่าทางท่านทรัมป์อาจจะมีนโยบาย ชะลอหรืออาจจะเป็นการทบทวนอะไรขึ้นบ้างก็เลยทำให้มีความปั่นป่วนเล็กน้อย แต่ทาง EU ทางสหภาพยุโรปทางนาโต้บอกแล้วว่า ถึงสหรัฐจะไม่หนุนเต็มที่ นาโต้ เต็มที่แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลง
จะขับสหรัฐออกจากนาโต้ด้วย
ควบคุมมือแค่นั้นแหละครับ
ไม่กล้าทำ
ผมอยากจะเรียนว่าถ้ารบมาถึงที่สุดถ้านาโต้ยังช่วยต่อไปสหรัฐก็หมดต้องช่วยอย่างนี้ครับไม่เป็นไรครับ
เอาแต่ที่ทรัมป์บอกประกาศว่านโยบายจะเลิกสงครามยูเครนภายใน1
มาแน่นอน
วัน
ไม่
หลังจากเป็นประธานาธิบดีท่านบอกไม่มีทางเป็นไปได้
ผมก็เรียนไปแล้วมาสัปดาห์แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ <laughs> ชี้แจงไปแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องติดตามเพราะว่าเซเลนสกี้ต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเองอยู่รอดนะครับ
ครับ
ทั้งตำแหน่งทางการเมืองทั้ง การรบทั้งต่างๆในประเทศเพราะนั้นคำว่าระเบิดปรมาณูพุทธ พัฒนาจากสารพลูโตเนียมนี่เป็นสิ่งที่ ก็บอกมาแล้วว่า6 เดือนนี้ทำได้ อันนี้ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับครับ
อ่ะกลับมาที่ฝั่งตะวันออกกลาง
ครับครับ
นะครับ โอ้โหล่าสุดนะครับทรัมป์ส่งอีลอน มัสก์ไปคุยกับ ทูตของอิหร่านที่ UN จะส่งผลทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางเปลี่ยนไหมครับ
คืออันนี้ผมอยากจะพูดนะครับว่าก็ท่านก็ต้องทำตามที่ประกาศว่าจะยุติสงครามทีนี้ผมจะขอคำตอบเดียวนะครับ ทางสหรัฐหรือว่าทางอิหร่านจะตอบได้หรือเปล่าครับ มาคุยบอกให้ยุติสงครามเนี่ยถ้าทางอิหร่านตอบว่า สั่งให้อิสราเอลยุติสงครามถอนทหารออกจากกาซาถอนทหารออกจากเลบานอนยุติการโจมตีเลบานอนทำได้ไหม ทำได้ก็โอเค จบแล้วครับ
แต่ไม่มีทางที่จะ
ไม่มีทางเพราะนั้นในเรื่องนี้
เป็นไปได้
ผมว่าให้มองข้ามไปครับมองข้ามไปมองข้ามไปนะครับ
มองข้ามไปได้ มันเป็นภาพรวมในการเจรจาทางการทูตเท่านั้น
แต่อาจจะได้ผลทางด้านที่ว่าทำให้ นักปั่นหุ้นหรือว่าราคาทองคำอาจจะดิ่งลงบ้างอาจจะสงบนะแต่ผมอยากจะเรียนว่า เหมือนการเจรจาที่กาซานะครับ นักรบฮามาสก็บอกว่า ให้อิสราเอลจะเจรจากับให้ถอนทหารออกสินะครับ ถอนทหารออกอย่างถาวรนะครับทำได้ไหมอิสราเอลก็ทำไม่ได้ เช่นเดียวกันครับถ้าจะเจรจาให้ อิหร่านไม่ยุ่งกับสงครามนี่ก็ ทางอิหร่านก็อาจจะตอบมาว่า ก็สั่งให้อิสราเอลนี่ยุติการโจมตีที่เลบานอนได้ไหม
ครับ
ยุติที่สงครามกาซาได้ไหม
ครับ
คำตอบคือ ไม่มีทางครับ <laughs> ตอบสุดจะสุภาพนะครับ
และทำไมอิหร่านตอนนี้เนี่ย ยังไม่โจมตีอิสราเอลกลับสักทีรอจังหวะอะไรอยู่ในความเห็นของท่าน
ก็ผมคิดว่าก็น่าอาจจะไม่ที่ว่าหนึ่งรอจังหวะแล้วอาจจะเกี่ยวสถานการณ์การเมืองคือต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าทางอิหร่านเนี่ยเขา ถึงจะยังไม่โจมตีแต่ว่าการพัฒนาด้านขุมกำลังอะไรต่างๆนี่มีมากขึ้นนะครับการทูตการทหารนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า
แนวร่วม
ยกระดับขึ้นระดับโลกตอนนี้ นะครับ
ที่ล่าสุดนะครับ
ครับ
ซาอุเจรจากับ
ครับ
อิหร่าน
ครับ
ในทางการทหารแม่ทัพเจอกัน
ครับ
ไม่เคยมีมาก่อน
ในประวัติศาสตร์ <laughs> นะครับ
ตุรกี
ครับ
ตอนนี้หมายความว่า ประเทศในแถบตะวันออกกลางเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมืออย่างเต็มที่ที่จะสู้กับอิสราเอลเนี่ยไม่เคยเกิดมาก่อนเลยเนี่ย
ใช่ครับนี่นะครับ
ทิศทางอย่างนี้ท่านมองยังไง
ผมก็มองว่านะครับว่าคือผมเคยนำเรียนแล้วครับตั้งแต่สักประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะครับว่า สงครามที่ตะวันออกกลางนะครับขอให้จับตาดูแล้วกันนะครับว่า โลกอาหรับกับกลุ่มประเทศมุสลิมเขาจะประชุมกันเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายก็มาประชุมกันแล้วที่เมืองหลวงของซาอุดิอาระเบีย
ครับ
แล้วก็มีแถลงการออกประกาศมาแล้วก็ มีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องอย่างคล้ายๆว่า พลิกสถานการณ์อย่างมหาศาลนะครับเช่นว่าแถลงการเลยว่าต้องตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ ไม่สนแล้วทั้งชาติตะวันตกไม่สนทางสหรัฐไม่สนทางอะไรไม่สนต้องตั้งรัฐปาเลสไตน์ให้ชาวปาเลสไตน์ปกครองตัวเองได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติได้อันนี้เป็นโดยภาพรวมซึ่ง
ซึ่งเป็นแนวที่ UN ได้มีมติมาแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งทุกท่านทราบนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอประชุมเสร็จก็ปรากฏว่าทั้ง ตุรกีก็ดีทั้งซาอุทั้งอะไรก็ มีการเจรจากันเอกที่คาซัคสถานว่าจะร่วมมือทางทหาร จะฝึกซ้อมอะไรกันมากขึ้นต่างๆโดยเฉพาะผู้นำตุรกีก็ประกาศเลยนะครับว่า เหมือนกับคือโดยการเคลื่อนไหวเนี่ยครับทางการทูตเนี่ยก็คือว่า ท้าแล้วกับอิสราเอลไม่พอใจอิสราเอลอย่างมากซึ่งอันนี้มีมานานแล้วแต่ครั้งนี้แค่ว่ามีการ เรียกว่ามีการรวมตัวกันมากขึ้นมีการ tag team กันพูดยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สงครามที่ตะวันออกกลางนะครับผมถือว่าตอนนี้คืออยู่ในเฟสสุดท้าย
ในเฟสสุดท้าย
ที่จะบานปลายเป็นสงครามโลกอย่างถาวร ทำไมผมกล้าฟันธงอย่างนี้ครับ หนึ่งนะครับ อิสราเอลนะครับตอนนี้นะครับ กำราบนักรบกาซาแล้วแผนต่อไปก็คือว่า นักรบฮิซบอลเลาะห์ จะยึดเลบานอนนะครับ และต่อไปก็คือว่านักรบฮูตีใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้สหรัฐกำลังโจมตีอย่างหนักถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเพื่อตัดกำลังของเรียกว่าตัดแนวร่วมของอิหร่านใช่ไหมต่อไปก็คืออิหร่าน
แนวร่วม
ใช่ไหม และผมถามว่าทางอิหร่านก็รู้ก็เข้าใจก็เลยต้องไปประสานอะไรต่างๆว่ามีกับหลายประเทศ
พันธมิตร
แต่
เพื่อสร้างแนวร่วมทางทหารขึ้น
ใช่ ซึ่งผมได้นำไปแล้ว แล้วก็ สำเร็จได้เป็นรูปธรรม
ครับ
โดยมีรัสเซียและจีนหนุนหลังอันนี้มองข้ามไม่ได้แน่นอน
รัสเซียจีนหนุนหลัง
นะครับ ใช่ครับ
แล้วรัสเซีย
ครับ
จับมือเกาหลีเหนือด้วยนะ
โอ้เซ็นสัญญาลงกันแล้วครับประกาศอย่างเป็นทางการอย่างชื่นมื่นนะครับ
ครับ
เซ็นสัญญาทางการทหารช่วยเหลือกันทางทหาร ทุกมิติแม้กระทั่งเรื่องด้านนิวเคลียร์นะครับอันนี้มันไม่คือ
เพราะเนี่ยสถานการณ์มันไม่ใช่ที่ยูเครนอย่างเดียวเพราะทางนี้พอรัสเซียมาบวกกับ
ครับ
อิหร่าน
ครับ
เกาหลีเหนือก็ตามมาด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังบอกเลยว่า คือให้มองข้ามเรื่องว่าท่านทำมามองข้ามไปได้เลยครับ
ที่บอกเฮ้ยจะยุติจะอะไรเนี่ยไม่มีทาง
ไม่มีทางครับก็ผมบอกว่าคำตอบเดียวว่าอ้าว ท่านทำท่านจะกรุณาสั่งให้ <laughs> อิสราเอลยุติสงครามใช่ไหมถอนก็ตกมาตายแล้วครับ
นี่กลับมาที่อิสราเอลเขาบอกตอนนี้เพลี่ยงพล้ำเยอะนะ โดรนแล้วก็ขีปนาวุธของ ฝั่งฮิซบอลเลาะห์เนี่ย
ครับ
ถล่มนะมุ่งเป้าสังหารในธัญญาวูเลยนะ
ครับ
แล้วก็มีข่าวจะรัฐประหารภายใน
ครับ
เปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมบอกรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่เนี่ยท่านได้ติดตามไหมบอกโอ้โหเนี่ย
โอ้คือ ผมก็ โดยส่วนตัวนะ
ครับ
ท่านโยอาฟ กาลันก็ถือว่าท่านก็เป็นชาตินิยมเต็มที่นั่นก็พยายามพัฒนาการป้องกันประเทศมาเต็มที่นะแล้วก็แต่ก็มีความรุ่มรวยอยากจะเจรจาอะไรบ้างนะแต่ก็สุดท้ายก็คือขัดใจกับทางท่านเนทันยาฮูนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่นี่ก็ตั้งขึ้นมาเนี่ยครับ ปรากฏว่าหนักกว่า คนก่อนอีกจะหนักกว่าเนทันยาฮูด้วยนะฮะ
ครับ เหรอ
ประกาศเลยนะครับว่า กำลังวางแผนที่จะโจมตีศูนย์พัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่าน แล้วก็จะ ไม่ให้อิหร่านเนี่ยพัฒนาด้านพัฒนานิวเคลียร์ไปได้ คือผมสรุปอย่างง่ายๆนะครับว่า ตอนนี้นะครับหลายฝ่ายหลายท่านหรือว่าทั้งโลกกำลังจับตาได้ว่าอิหร่านจะโจมตี อิสราเอลเมื่อไหร่เพื่อเป็นการตอบโต้ที่อิสราเอลจะโจมตีไปเมื่อ ต้นเดือนที่เดือนนี้นะฮะเมื่อต้นเดือนตุลานะครับ ตอนนี้เราต้องจับตาทั้งคู่เลยว่า ไม่แน่นะครับอิสราเอลอาจจะโจมตีซ้ำที่อิหร่านก็ได้ จากคำพูดคำแถลงการของ ทั้งท่านเนทันยาฮูทั้งท่านรัฐมนตรีกลาโหม ต้องจับตาทั้งคู่เลยนะ
มาจากไหนรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่เนี่ย
ก็มาจากคนในพรรคของท่านขอ
แต่เรียกว่าขวาจัดสุดๆ
งทาง สุดๆแล้วครับ ก็ เอาแปลว่าขวาจัดกัน <laughs> ไม่อยากพูดมากกว่านี้นะครับ
แม่ท่านก็
ลบชอบลบเต็มที่นะครับ
มีความ คือชอบรบ หมายความว่าคลั่ง ชาติยิวต้องการที่จะรักษาความเป็นยิวเอาไว้อย่างแข็งแรง
คือตอนนี้ประกาศแล้วนะครับว่า จะไม่เจรจากับนักรบฮิสบอลเลาะห์ กาซาก็ไม่เจรจา
ต้องแหลกกันไปข้างนะ
ความคืบหน้าของสงครามที่ตะวันออกกลางเนี่ยไปถึงขั้นที่เรียกว่า ถ้าให้ผมคาดการณ์เนี่ยนะครับว่า อิสราเอลอาจจะมีแผนลึกๆครับที่จะผนวกกาซาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเองได้ อันนี้ไม่ได้โจมตีครับเหตุผลเพราะว่า ทางเองก็ประกาศเองแล้วนะครับว่าอาจจะต้องมีการคงทหารที่
กาซา
หนุนกาซานี่ ไปเลยปีหน้าเลยแล้วก็เริ่มสร้างสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆโอ้โห
คือตอน นี้ที่กาซาเนี่ยถือว่ายึดได้แล้วอะฮะ
ก็อิสราเอลอาจจะคุมได้อย่างถาวร
และนักรบฮามาสตอนนี้
ก็ คุมได้แต่ก็ยังมีการต่อต้านอยู่
แต่ว่าไม่ได้หนักหน่วง
ไม่ได้หนักหน่วงก็มาหนักหน่วงที่เลบานอน
จากที่มาหนักหน่วงจากฮิสบอลเลาะห์
ครับที่
นักรบฮามาสที่เคยเอาขีปนาวุธยิงตอนนี้ ยุติแล้ว รบกันแต่ภาคพื้นดิน
เพราะ เราพูดดินนะครับอิสราเอลก็ทุ่มมาให้ที่เลบานอนและที่เลบานอนก็ คือ การรบที่ฉนวนกาซาเป็นอย่างไรต่อไปก็จะเป็นที่เลบานอนเหมือนนั้นแต่ว่า คงลำบาก
ที่จะกำราบให้อยู่แบบที่กาซา
เพราะว่า แนวร่วมที่ซึ่งผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าแนวร่วมของหลายๆประเทศของตะวันออกกลางว่าจะเป็นทั้งหลายๆประเทศ ที่ประชุมด้วยกันเนี่ยนะครับ เขาพร้อมที่จะมาช่วยเลบานอนเพราะฉะนั้นผมขอให้ทุกท่านนะครับจับตาสงครามที่ตะวันออกกลางอีกหนึ่งขั้นนะครับหลังจากที่ผมได้นำเรียนกับทุกท่านมาแล้วนะครับว่าให้จับตาว่าอิสราเอลจะโจมตีแล้วว่าเมื่อไหร่อันนี้โจมตีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเรียนทุกท่านนะครับว่า หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนที่เรียกว่า ดูว่าสงครามที่เลบานอนเป็นยังไงนะครับต่อวันนี้ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งครับว่าให้เราจับตาดูว่า หลายๆประเทศที่สำคัญที่ตะวันออกกลางนี่จะส่งกำลังมาช่วยเลบานอนเมื่อไหร่ ถ้าส่งมาช่วยเมื่อไหร่อย่างเป็นทางการเมื่อนั้นแหละครับผมว่า สงครามทั้งโลกจะเปลี่ยนทิศทางไปมากกว่านี้ไม่ว่าทรัมป์จะมีนโยบายยังไงก็ตามก็แทบจะไม่มีความหมายอันนี้พูดตรงๆนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ
อ่ะแบบนี้แสดงว่าแนวโน้มของสงครามโลกเนี่ยโอ้โห ขยับเข้ามาแบบเรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแหละ
ครับใช่ครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าคำว่าสงครามโลกครั้งที่3นี่ผม ปิดประตูคำว่าไม่เกิดนะครับอันนี้ก็พูดมาหลายครั้งจะไม่เดี๋ยวท่านจะเบื่อแต่อยากจะเรียนนะครับว่า ถ้าเราเปรียบสงครามมี10ยกยกที่4เริ่มแล้วนะครับตอนนี้จะปิดยกที่4แล้ว คือชกเก็บคะแนนมีความรุนแรงบาดเจ็บกันพอสมควรนะครับแล้ว มหาอำนาจเคลื่อนไหวกันในลักษณะที่ว่าพร้อมรบเต็มที่นะครับอย่างรัสเซียนี่ทดสอบขีปนาวุธนี่ ทดสอบใกล้นาโต้เลย นาโต้เคลื่อนกำลังขึ้นมาแล้วที่ตะวันออกกลางนี่ การเจรจานี่เรียกว่า มองไม่มีทางแล้วประเทศที่เป็นตัวกลางการเจรจาก็ประกาศถอนตัวแล้วคือทำไปก็ พูดง่ายว่าเสียเวลาก็ ไม่ทำแล้ว รบกันมาตายอย่างเดียวนะครับซึ่งผมก็ได้นำเรียนมาบ้างแล้วเพราะนั้น อีกก้าวหนึ่งก็คือว่าก็คือสงครามโลกนะครับ อันนี้ต้องพูดอย่างง่ายๆนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะคิดยังไงแต่ผมขอเรียนนะครับว่า สงคราม ทั้งที่ยูเครนที่ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ แต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยคือเหลือ เฟสสำคัญเฟสสุดท้ายทั้งนั้นนะครับที่จะใช้อย่างหนักมากขึ้นนะครับก็ขอเรียนแค่นี้ก่อนนะครับ
และประเทศเราควรจะต้องเตรียมตัวยังไงครับต้องรีบ ตั้ง อะไรนะ Entertainment Complex เพื่อเตรียมรับสงครามโลก หรือว่ายังไง
คือผมก็จะพูดโดยภาพรวมนะครับว่า ประเทศเนี่ยครับเงินมีความสำคัญนะครับ ผมอยากจะเชิญทุกท่านนะครับมาทบทวนดูนะครับว่า ยามที่ประเทศเรามีเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจก้าวหน้านะครับ เหมือนคนพูดง่ายเงินทองก็ใช้อย่างฝืดเคืองไม่ฝืดเคืองเหมือนที่สร้างทุกวันนี้นี่นะครับ ปัจจัยหลักที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากชาวนาชาวไร่ของเรานะครับขายข้าวได้ราคาดีมีเงินใช้เยอะนะครับก็จับจ่ายใช้สอยมากลูกหลานก็จับจ่ายใช้สอยกันพี่น้องเกษตรกรก็มีถึง 50% ของประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้สินค้าการเกษตรทุกอย่าง ราคาตกต่ำอย่างน่าใจหายแล้วมาเจอภัยธรรมชาติอีกนะครับ ต่อให้มีอีก100มาตรการนะครับถ้าไม่ช่วยการเกษตรกรนะครับ ไม่มีวันแล้วครับที่ประเทศเราจะฟื้นจากภาวะเศรษฐกิจได้นะครับ จะหาเงินมาซื้อกองทัพซื้ออาวุธให้กองทัพก็คงจะลำบากเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากทุกท่านนะครับว่า ผมก็ขอนำเรียนว่าขอให้ทุกท่านมองจุดนี้เป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับว่าเราต้องช่วยเกษตรกรก่อนช่วยแล้วเราได้ถึง3ขั้นตอนที่พูดง่ายได้3เด้ง ประการแรกคือว่าเศรษฐกิจของประเทศจะก้าวหน้ามากขึ้นเก็บภาษีได้มากขึ้นนะครับมีเงินมาซื้ออาวุธได้มากขึ้นนะครับไม่ต้องไปหาโครงการอะไรต่างๆที่มันซับซ้อนค่อนข้างซึ่งเขาก็ผมไม่อยากจะวิจารณ์นะครับ แล้วเราก็จะเป็นคลังอาหารของโลกแล้วก็สามารถที่จะรองรับสงครามโลกได้ด้วย ต้องทุ่มการเกษตรเท่านั้นนะครับต้องช่วยเหลือชาวนาชาวไร่นะครับ ผมพูดอย่าง พูดง่ายๆครับผมกล้าท้านักวิชาการทั้งประเทศ ให้ไปทำข้อมูลนะครับว่าผมพูดนี่ไม่จริงอย่างไรนะครับก็ขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับ
ปกติเนี่ยท่านเนี่ยเวลาพูดแม้แต่สถานการณ์ระหว่างประเทศเนี่ยท่านยัง พยายามพูดเป็นกลางๆเรื่อยๆนี่วันนี้ดูหนักนะ
ก็คือผมก็สงสารชาวนาผมดูแล้ว ดูข่าวสื่อต่างๆแล้วก็มีแต่ข่าวเรื่องทนายความ ชาวนาเดือดร้อนเกษตรกรเดือดร้อนไม่มีการพูดถึงอะไรบ้างเลยยาเสพติดกันทุกที่ แล้วอย่างนี้จะให้ประเทศเรามันเจริญก้าวหน้าได้ยังไงจะให้ชาวนาจะให้คนทั้งประเทศนี่ มีเงินมีทองใช้ได้ยังไงครับโอ้โหดูแล้ว มันน่าอเนจอนาถ
ครับ
ก็ขอพูดกันนี้ผมไม่ด่าใครนะครับแต่พูดอย่าง เป็นมูลเหตุของปัญหาทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ท่านนาวาอากาศเอกสมฤทธิ์ทองอินทร์เนี่ยถือว่าเหลืออดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ย ติดตามเกาะติดสถานการณ์แล้วเราคนไทยต้องเตรียมตัวเพราะรัฐบาล ไม่ได้เตรียมการอะไรในการที่รองรับในสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ ยังเพ้อฝันไปเรื่อยนะครับคุณทักษิณเนี่ยก็เพิ่งไปปราศัยที่อุดรนะ ท่าทางต้องการให้คนรู้ ว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง แม้จะบอกว่าโอ้โหท่านนายกอุ๊งอิ๊งมาเล่าให้ฟังไม่ใช่หรอกครับสติปัญญาของ นายกอุ๊งอิ๊งเหรอครับแหมจะถึงขนาดเหนือกว่าที่เตรียมการแล้วมาเล่าให้พ่อฟังมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็นี่เป็นเรื่องที่เรา จะต้อง เรียกว่าเตรียมการในการพึ่งพาตัวเอง นะครับกับสถานการณ์สงครามโลกที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลา เพียงเท่านี้แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน สินค้าของสถาบันทิศทางไทย ทุกสินค้า มีคุณภาพครับราคาก็เรียกว่าอยู่ได้ในตลาดบางอันก็ต่ำกว่าคืออยากให้ ท่านผู้ชมซึ่งเป็นแฟนสนับสนุนเราได้สินค้าดีราคา กลางๆไม่อยากจะบอกว่าถูกแล้วแต่ไม่ได้แพงกว่าคนอื่นและทำให้เราอยู่ได้ด้วยนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ